สวัสดีค่ะ ใครที่ต้องการปรับ Preset ของตนเองนะคะ เราเข้ามาที่หน้าโปรแกรมแล้วใช่ไหมคะ เราดูตรงมุมบนขวามือของเรานะคะ ตรงหมวกสีฟ้าๆนี้เนาะ เราก็ดับเบิลคลิกขึ้นมาค่ะ เราก็จะเจอกับหน้าเมนู Input ของเรานะคะ ตรงนี้คือเป็นค่ามาตรฐานใช่ไหมคะ เราจะต้องทำยังไงได้บ้าง เราไปตรงนี้แหละค่ะ กดเข้าไปตรงที่โหลดค่ะ เราเก็บไฟล์ไว้ตรงไหนคะ เราเก็บไว้ที่ Desktop แล้วก็ Multi Snow X ของเรานะคะ แล้วก็เลือกคำว่า Setting เนาะ อันนี้คือค่า Preset ของเรานะคะ ทีนี้เราจะเลือกใช้ Preset ให้เหมาะสมกับเราเนาะ ถ้าเราเลือกใช้ความเสี่ยงระดับกลางนะคะ เราก็จะได้กำไรโดยเฉลี่ยประมาณ 1-2% เนาะ ไม่มี Preset ไหนนะคะ ที่ปลอดภัย 100% นะคะ มีแต่เลือก Preset ให้เหมาะสมกับเราเนาะ ทีนี้วิธีการเลือก Preset นะคะ เราจะต้องเลือก Preset ระดับกลางเนาะ เรามาดูตรงนี้เลยค่ะว่าเงินในพอร์ตเรามีเท่าไหร่ สมมุติว่าเรามีที่ 30,000 พูดถึงตรงนี้แล้วนะคะ ขออนุญาตให้ความรู้เพิ่มเติมไปด้วยเลยแล้วกันเนาะสำหรับใครที่อยากจะปรับ Preset ด้วยตนเองหลังจากนี้นะคะ ถ้าเรามีเงินทุนที่ 30,000 เราใช้ค่ามาตรฐานที่ 30K ใช่ไหมคะ แต่ถ้าสมมุติว่าเราอยากจะได้ความเสี่ยงที่น้อยลง เราอาจจะเลือกที่ 20K หรือ 10K ให้น้อยกว่าเงินทุนของเราเนาะ แต่สำหรับใครที่ต้องการจะซิ่งนะคะ ก็ได้เลยที่ 40K 50K 60K มากกว่าทุนแบบนี้นะคะ แต่ทุกคนต้องรับความเสี่ยงตรงนี้ด้วยตนเองนะ ในการเลือกความเสี่ยงตรงนี้นะคะ โอเคไหมคะ ขออนุญาตเบื้องต้นเลยเนาะ แอดขอ setting ไว้ที่ 30K ก่อนเนาะ เพื่อเป็นความเสี่ยงระดับกลางก่อน แต่ถ้าเจอข่าวแรงๆมากๆ กราฟกระชากมากๆ 30K ก็น่าจะอยู่นะคะ ได้กำไรเป็นถุงเป็นถังด้วยนะ โอเคที่ 30K เนาะ แล้วเราก็ Open ไปได้เลยค่ะ พอเรา Open เสร็จแล้วใช่ไหมคะ ตรงนี้ก็จะเป็นค่า Preset เริ่มต้นเรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่ต้องไปปรับมันนะคะ ไม่ต้องไปยุ่งกับมันเนาะ ส่วนใครที่อยากจะซนนะคะ ในส่วนค่า Input ตรงนี้เนาะ แอดมินขอแนะนำว่าลอง test ตาม Preset ที่แนะนำไปก่อนนะคะ แล้วดูพฤติกรรมการทำงานไปก่อนเนาะ ตรงไหนที่เราอยากจะปรับ ตรงไหนที่เราอยากจะแก้ ค่อยมาแก้ทีหลังได้ เสร็จปุ๊บนะคะ เราก็กดโอเคได้เลยค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ ในการตั้งค่า Preset ของเราเนาะ จุดสังเกตมีอะไรบ้างนะคะ จุดสังเกตที่1เลยค่ะ ตรงหมวกสีฟ้าๆนี่นะคะ แสดงว่าอะไรคะ แสดงว่าเราเปิดการทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็จุดสังเกตอีกจุดหนึ่งนะคะ ก็จะมีคำว่า Algo Trading ใช่ไหมคะ มันจะเป็นลูกศร play แบบนี้สีเขียวๆแบบนี้ใช่ไหมคะ ถ้าแบบนี้มันทำงานอยู่นะคะทุกคน แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะปิดโปรแกรมนะคะ สมมุติว่าวันนี้มีข่าวแรงมากๆเลย ไม่กล้าจะชนข่าวเลย เราก็เปิดมาที่หน้านี้นะคะ แล้วก็สังเกตตรงนี้ Algo Trading เนาะ เราก็คลิกไปทีนึงปั๊บ นี่ก็จะขึ้นสีแดง stop แบบนี้นะคะ แล้วก็สังเกตตรงนี้ Martin Snow X Lock นี่นะคะ หมวกของเราก็จะเป็นสีเทาๆขาวๆแบบนี้เนาะ แสดงว่า EA จะไม่ทำงานนะคะ โอเคไหม แต่ถ้าเกิดว่าเราอยากจะให้ทำงานทำยังไง โอเค เรามาตรงนี้เลยค่ะ Algo Trading คลิกไปหนึ่งทีปั๊บ มันก็จะขึ้นสีเขียวเครื่องหมาย play แบบนี้เนาะ อันนี้คือทำงานนะคะ แล้วก็สังเกตตรงนี้ Martin Snow X Lock ของเราเนาะ หมวกตัวนี้ก็จะเป็นสีฟ้านะคะ อันนี้เป็นการเปิดโปรแกรมการทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนี้นะคะ ตรงนี้เราไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับมันนะ ปล่อยให้ EA ทำงานของมันไปนะคะ EA ตัวนี้นะคะ มันจะไม่ได้ออกออเดอร์เลยนะทุกคน มันจะดูตามสถานการณ์ว่าเข้าเงื่อนไขหรือยังเมื่อไหร่ มันก็จะออกออเดอร์ให้เราตามนั้นเลยนะ แล้วก็จะแก้ไม้ตามระบบ โอเคไหมคะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการเปลี่ยนค่า Preset ปรับเพิ่มลดนะคะ ความเสี่ยงเนาะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ